ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณแม่ครับ คุณแม่ แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
แม่ไม่เป็นไรลูก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมไม่ทันระวังอ่ะ ว่าแต่จะว่าไปแล้วทำไมที่ล็อกล้อรถเข็นของแม่ถึงเสียได้ล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะแม่ รถเข็นที่เราซื้อให้แม่ก็ราคาตั้งแพง แต่ทำไมมาเสียง่ายๆแบบนี้ล่ะ
ช่างเถอะดีนะที่แม่ได้เด็กคนนี้ช่วยไว้อะถือว่าเป็นโชคดีของแม่ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยแม่ของผมไว้อะ คุณ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเป็นใบ้พูดไม่ได้ นี่คุณเป็นใบ้เหรอครับ
อาร์ต
ครับแม่
ตามเด็กคนนี้ไปทีสิ
ตามไปทำไมครับ
ชวนเธอมาทำงานดูแลแม่ แม่รู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้แปลกๆทำตามที่แม่บอกนะ
อะไรนะครับ ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ แต่ก่อนอื่นน่ะเราต้องกลับบ้านนั้นก่อนนะครับ ชาวี พาคุณแม่กลับ
ครับคุณอาร์ต
พี่อาร์ตแพทว่า ไม่ต้องเอาอีใบ้นั่นมาดูแลแม่หรอก
ทำไมล่ะแพท
ก็มันเป็นใบ้พูดไม่ได้ขืนเอามาดูแลก็เป็นภาระเปล่าๆป่ะพี่
แต่มันคือคำสั่งของคุณแม่นะแพท พี่ไม่อยากขัดคำสั่งของแม่
พี่อาร์ตชีวิตมันเป็นของพี่นะ พี่จะคอยเป็นหมารับใช้แม่แบบนี้หรือไงล่ะ
นี่แพท แพทพูดอะไรออกมาเนี่ย แพทรู้ตัวบ้างไหม สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้เรียกว่าหมารับใช้หรอกนะ แต่มันคือความกตัญญู แพทอย่าลืมสิ ว่าแม่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับเรามากแค่ไหน แม่รับเรามาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม ชุบเลี้ยงเรา ให้ที่อยู่ให้ที่กินเนี่ย เราควรตอบแทนสิแพท
พี่อยากได้คนมาแบ่งสมบัติเพิ่มหรือไงถามจริง
แพทพูดอะไรของแพทเนี่ยฮะ
ก็ถ้าเกิดพี่ไปรับอีใบ้นั้นมา ถ้ามันดูแลแม่ดีกว่าพวกเรา แม่ก็อาจจะยกสมบัติทั้งหมดให้มันก็ได้นะพี่
นี่แพท ดูละครหลังข่าวมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
พี่อาร์ต พี่อาร์ต โถ่เว้ย
คุณแพทครับ
ไม่ได้เรื่อง แค่คนแก่คนเดียวแกก็ยังจัดการมันไม่ได้แล้วแบบนี้เหรอแกจะมาเป็นผู้ชายของฉันเนี่ย
คือ
แกไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะถ้าต่อไปนี้แกทำงานไม่ได้เรื่องอีกแล้วก็แกไม่ต้องมาคุยกับฉันเลย
ผมขอโทษครับคุณแพทต้องขอโทษจริงๆเลยนะครับคราวหลังผมจะไปทำงานพลาดอีกแล้วครับ คุณแพทให้โอกาสผมนะครับ
เออออกไปได้แล้วเดี๋ยวมีคนมาเห็นเข้า
ครับคุณแพท
แล้วก็พยายามทำให้ฉันเห็น ว่านายทำทุกอย่างเพื่อฉันได้จริงๆ
ครับคุณแพท
ไอ้โง่เอ้ย
ตามที่ชาวบ้านบอก ก็น่าจะหลังนี้แหละ ไม่มีคนอยู่งั้นเหรอ สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ คุณจำผมได้ไหม เออ คุณได้ยินไหม ฉันชื่อว่าน้ำว้า ฉันได้ยินที่คุณพูด แต่ฉันพูดออกเสียงไม่ได้ พอดีว่าฉันประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เด็ก ทำให้ฉันช็อกไม่สามารถพูดออกเสียงได้ อ๋อ ว่าแต่คุณมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า อ๋อ คือคุณแม่ของผมเนี่ยเขาอยากจะชวนคุณน่ะไปทำงานเป็นคนดูแลคุณแม่ที่บ้านนะครับ นะครับ แม่ผมเนี่ย เขารู้สึกว่าถูกชะตากับคุณมากอ่ะเขาก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ย ไปเป็นคนดูแลเขาที่บ้านนะครับ มาแล้วครับคุณแม่
มาแล้วเหรอ มานี่สิหนู มานั่งข้างๆฉัน หนูจะมาเป็นคนดูแลฉันใช่ไหม เอ๊ะ
เธอได้ยินที่คุณแม่พูดครับ
คุณถูกชะตากับฉันเหรอ ใช่ ฉันถูกชะตากับหนูมาก ฉันถึงได้ให้ลูกชายฉันไปตามหาหนูมาทำงานกับฉันไง หนูจะมาทำงานกับฉันจริงๆใช่ไหม อาร์ต
ครับแม่
น้ำว้ามีปานแดงที่ข้อมือ เหมือนลูกสาวแม่ที่หายไปเมื่อ20 ปีก่อน
อะไรนะครับ อย่าบอกนะครับว่าน้ำว้าคือ
แม่ก็ไม่แน่ใจลูก เพราะลูกสาวแม่ที่หายไปเมื่อ20 ปีก่อนน่ะ เขาไม่ได้เป็นใบ้
แต่น้ำว้าเธอบอกผมว่าเธอไม่ได้เป็นใบ้ตั้งแต่เกิดนะครับ เธอบอกว่าเธอประสบอุบัติเหตุ แล้วมันทำให้เธอช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลยทำให้เธอเนี่ยพูดออกเสียงไม่ได้ครับ
อะไรนะ อุบัติเหตุงั้นเหรอ อาร์ต อาร์ตต้องดูแลน้ำว้าให้ดีนะลูก แม่คิดว่า
แม่ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะดูแลเธอเองครับ ผมสัญญาด้วยชีวิตของผม
ขอบใจมากนะอาร์ต
เรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าคุณแพท
ไปสืบเรื่องที่ลูกสาวแม่หายตัวไป มาให้ได้มากที่สุด
ทำไมล่ะครับ
ฉันสั่งอะไรก็ต้องทำสิ
ครับ ลูกสาวของคุณดาที่หายตัวไปเมื่อตอน5 ขวบไม่มีข้อมูลอะไรเลยครับนอกจากปานแดงที่ข้อมือ
อะไรนะ ปานแดงที่ข้อมืองั้นเหรอ
มีอะไรหรือเปล่าครับคุณแพท
ฉันเคยเห็นปานแดงที่ข้อมือนางน้ำว้าแล้วปฏิกิริยาของแม่ที่เห็น ฉันมั่นใจ ว่านางน้ำว้าต้องเป็นลูกสาวของแม่ที่หายไปแน่
ฮะอะไรนะครับ
ๆดีม ฉันว่า นายต้องกำจัดนางน้ำว้าออกไปให้พ้นทางฉันแล้วล่ะ
แต่ว่า
แหม เอาน่าดีม จัดการให้ฉันหน่อยถ้านายทำงานนี้สำเร็จนะฉันจะยอมเป็นของนาย ไปตลอด
จริงนะครับคุณแพท
จริงสิจ๊ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะยอมทำทุกอย่างเลยครับคุณแพท
โง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆเลยไอ้ดีมเอ้ย ไง ทายาทที่แท้จริงของอีแก่ ทำไมตกใจเหรอตกใจที่อยู่ๆก็เป็นทายาทเศรษฐีงั้นเหรอ ฉันต่างหากที่ต้องตกใจ ที่อยู่ๆก็มีลูกสาวที่แท้จริงของแม่บุญธรรมฉันปรากฏตัวขึ้นอย่างกันในละครเลยนะว่าไหม <laughs> ถ้าวันนั้นแกไม่ไปช่วยอีแก่นะวันนี้ฉันก็ได้สมบัติของมันทั้งหมดไปแล้วแกนี่มันตัวขัดลาภฉันจริงๆเลยนะนางน้ำว้า <laughs> ไม่ต้องกลัวน้ำว้าคนสวยเดี๋ยวเรื่องมันก็จบแล้ว <laughs> ดิม ไม่เจ็บหรอก แป๊บเดียว <laughs> แกพูดได้เหรอแกพูดได้ยังไง ไม่รู้ แต่มาพูดได้ตอนใกล้ตายเนี่ยแล้วมันจะไม่มีประโยชน์อะไรวะ <laughs> ตายซะ
พอเถอะแพท มันจบแล้ว
พี่อาร์ตพี่มาได้ไง
เกิดอะไรขึ้นครับแม่
แม่รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยอะน้ำว้าล่ะน้ำว้ากลับมาหรือยังอาร์ต
ยังครับเธอยังไม่กลับมาครับ
ว่าไงนะอาร์ตแม่ว่าต้องมีเรื่องไม่ดีกับน้ำว้าแน่เลยอาร์ตรีบติดต่อน้ำว้าหน่อย
แม่ครับ แม่ใจเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
ดูยังไงเหรออาร์ต
ก็ตั้งแต่ที่แม่บอกให้ผมดูแลน้ำว้าผมก็แอบติดเครื่องติดตามไว้ที่มือถือของเธอครับเผื่อเอาไว้เช็คดูครับว่าน้ำว้าอยู่ที่ไหนหรือว่ากำลังไปที่ไหนครับ
ดีเลยลูกงั้นรีบๆดูเลยลูก
เป็นไปไม่ได้อะ
มีอะไรเหรอลูก
น้ำว้าเธอกำลังตรงไปที่โกดังเก่าของบ้านเราครับ
แล้วน้ำว้าไปที่นั่นได้ยังไง
ผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องดีแน่ครับรีบตามไปเถอะครับ
พอเถอะแพทพอเถอะลูก
ลูกเหรอ ฉันไม่ใช่ลูกแก ยีนี่ต่างหากที่มันเป็นลูกแก ฉันไม่ใช่ทำไมวะทำไมไม่รีบตายไปสักที คนอื่นเขาจะได้มาเสวยสุขกับสมบัติกันอะไม่รีบตายยังไม่พอยังมีลูกสาวที่แท้จริงโผล่มาอีก ทำไมวะ ทำไม หมดกัน สมบัติที่ฉันควรจะได้หมดกัน
แพท แม่ว่าแพทเกินเยียวยาแล้วนะลูก คุณตำรวจคะ
ไปฉันไป อีแกอีบ้าอีน้ำว้า
ขอโทษ
น้ำว้า คุณพูดได้
ฉันกลัวมากก็เลย เผลอร้องออกมา
น้ำว้าน้ำว้าลูกแม่
แม่ แม่คะ
น้ำว้า แม่ ขอโทษนะ แม่ขอโทษที่แม่ไม่ได้พยายามตามหาลูก แม่คิดว่าลูกตายไปแล้ว แม่ขอโทษจริงๆนะน้ำว้า
ไม่เป็นไรค่ะแม่ไม่เป็นไร
น้ำว้า ต่อไปนี้ แม่สัญญา ว่าแม่จะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด
หนูก็เหมือนกันค่ะหนู จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดเหมือนกัน
อาร์ตขอบใจมากนะ ที่รอบคอบและดูแลน้ำว้า
ผมยินดีดูแลลูกสาวคุณแม่ครับเพราะแม่คือผู้มีพระคุณของผม
แค่นั้นน่ะเหรอ สายตาน่ะมันหลอกกันไม่ได้หรอกนะเอาอย่างนี้ เดี๋ยวแม่จะจัดงานมั่นให้เราสองคนเอาไว้ศึกษาและดูใจกันนะลูก
โอ๊ย ฉันไม่อยากทำ
มันมาแล้ว
ที่รักคุณอยู่ไหนคะ ที่รัก
<laughs> ที่รักคือวันนี้คุณไม่ทำงานเหรอครับทำไมกลับมาเร็วจัง
<laughs> ที่รักก็ เฮ้ยแตงโม หืม ฉันกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
โอ้โห
คุณนี่รู้ใจที่สุดเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนครับ คือคุณยังไม่ได้ตอบผมเลยนะครับว่าทำไมวันนี้คุณกลับมาเร็วจัง
พอดีว่าฉันลืมเอกสารน่ะก็เลยกลับมาเอาแต่เดี๋ยวฉันก็กลับไปทำงานต่อแล้วแต่ขอพักกินแตงโมก่อนนะ
เอาอย่าอย่าอย่าครับ
ทำไมคะหรือว่าคุณมีความลับอะไร
อ๋อคือมันไม่ใช่อย่างนั้นครับคืออย่างนี้ครับคือคุณกลับมาจากที่ทำงานอ่ะคุณอาจจะเหนื่อยๆอ่ะจะให้คุณมานั่งปอกแตงโมกินอย่างนี้ได้ไงผมว่าคุณไปอาบน้ำอาบท่าก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมปอกให้
อืมไม่เป็นไรแค่ผ่าแตงโมอ่ะก็กินได้แล้ว
อ๋อไม่ได้ครับ <laughs> คืองี้ครับคือผมยังไม่ได้เอาแตงโมเนี่ยไปล้างเลยอ่ะแล้วอีกอย่างอ่ะผมยังไม่ได้ไปแช่เย็นด้วยมันจะกินอร่อยเหรอครับ
อืม
นะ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 คุณไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะให้มันสบายตัวก่อนเราค่อยมากินแตงโมอ่ะ
แหมคุณเนี่ยรู้ใจฉันที่สุดเลยอะหรือว่าวันนี้ฉันจะไม่ไปทำงานดีนะ
อ๋อ ไม่ได้นะครับคือเดี๋ยวโดนไล่ออกอะครับงานยิ่งหายากๆอยู่ครับช่วงนี้
<laughs>
อือ
โอเคล้อเล่นอะเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนนะ
ไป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 
โอ๊ย ฉันไม่ยอมหรอกนะ ทั้งกอดทั้งหอมอ่ะ ไม่นึกถึงจิตใจฉันบ้างเลย
โอ้ โอ้ยผมก็แค่ทำตามน้ำไปงั้นแหละผมว่าวันนี้เนี่ยดูท่าไม่ค่อยดีนะครับคุณกลับบ้านไปก่อนเถอะ
โอ๊ยแล้วทำไมฉันต้องเป็นฝ่ายไปทุกทีเลยอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ไป
โอ้ยคุณก็เห็นอยู่ว่านางแอนมันกลับมาเร็วหรือว่าคุณอยากโดนมันจับได้อะฮะ
ฉันยังไม่อยากกลับนี่ เดี๋ยวคุณก็กอดรับหลังฉันอีก เอางี้นั่นเดี๋ยวไปหาที่ซ่อน พอมันไปแล้วฉันค่อยออกมา
ไม่ได้
เบคะฉันอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะแตงโมเสร็จหรือยังคะเบ
เอ้ยมันจะลงมาแล้วรีบไปแอบในห้องเก็บของก่อนไป
ไม่เอา มันสกปรกมีแต่ฝุ่น
เอ้ย ไปก่อนนะเร็ว ไปก่อน
เบดูสิคะฉันอาบน้ำเสร็จแล้วหอมฉุยเลย อืม ไปค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปกินแตงโมหวานๆเย็นๆกันดีกว่านะคะ
หน่อยไอ้เบทั้งกอดทั้งหอมไหนว่าไม่อยากไง เชอะ
เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอาแตงโมมาให้
ค่ะ
แตงโมมาแล้วจ้ะ เดี๋ยวผมป้อนนะ
อืม มาฉันป้อนคุณบ้างนะ
อืม
อร่อยไหมคะเดี๋ยวฉันป้อนคุณอีกนะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมป้อน
เจ็บใจนักอุตส่าห์ซื้อแตงโมมาปอกแช่เย็นไว้ ดูแกสินางแอนขโมยผัวฉันไม่พอยังขโมยแตงโมฉันไปกินอีก เจ็บใจจริงๆ
แอน แอนนี่คุณหลับแล้วเหรอ แอน อีฟเดี๋ยวคุณไปหลบที่ห้องนอนผมก่อนนะ เอาเป็นว่าผมขอปลุกมันไปทำงานก่อนเราค่อยอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ เข้าห้องน้ำก่อนนะ
กระเป๋าฉัน
เบคุณไปไหนมาคะ
อ๋อผมไปเข้าห้องน้ำมาครับ คุณตื่นก็ดีแล้วนะครับผมว่าคุณต้องไปทำงานแล้วนะ
ฮะ อุ๊ยตายแล้ว ฉันไปทำงานก่อนนะคะที่รัก
<laughs> ครับ อีฟจ๋าผมมาแล้ว ทางสะดวกแล้วล่ะนางแอนเนี่ยมันไปทำงานแล้ว ผมว่าเรารีบเข้าห้องกันดีกว่า
เมื่อไหร่คุณจะหย่ากับมันสักทีอะ
อีฟผมก็อยากหย่านะแต่คุณก็รู้ว่าผมต้องเสียค่าเลี้ยงดูให้มันตั้งเยอะตั้งแยะคุณก็รู้นี่ว่าผมเป็นฝ่ายผิดอะผมเป็นคนมีชู้อะ
แล้วเราต้องหลบหลบซ่อนๆแบบนี้ตลอดไปเลยเหรอ
เอาน่ามันก็ต้องมีสักวิธีนึงอะแหละแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเรามาทำอะไรสนุกสนุกต่อรอบสองดีกว่าไหมครับ
สนุกกันมากไหม ไงอีฟ ใช้ห้องน้ำฉันใช้ห้องนอนฉันใช้ผัวฉันเนี่ยมีความสุขดีไหม
เอา แอนนี่คุณไม่ได้ไปทำงานเหรอครับ
ถ้าฉันไปทำงานเนี่ย ฉันจะเห็นผัวฉันทำชั่วแบบนี้เหรอ ฮะ ฉันอุตส่าห์ไม่ไปทำงานเพื่อวางแผนจับผิดผัวชั่วๆกับอีเพื่อนสารเลวฉันจะไปทำงานทำไม
นี่ คุณ รู้
รู้เรื่องที่แกนอกใจฉันน่ะเหรอฉันรู้มาตั้งนานแล้ว
<laughs>
ฉันขอบใจแกมากเลยนะที่อุตส่าห์มาช่วยฉันเนี่ยจัดงานฉลองครบรอบแต่งงานอะ
ก็แกเป็นเพื่อนรักฉันนี่ เพื่อนรักขอมาทั้งที ฉันไม่ช่วยได้ยังไงล่ะ <laughs>
ที่รักมาแล้วเหรอคะ นั่งก่อนค่ะ ที่รักเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะแอนไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวมานะ อีเพื่อนทรยศ อีแฟนสารเลว แกสองคนเนี่ยต้องได้รับบทเรียน ฉันมีคลิปทั้งที่ร้านกาแฟ แล้วก็ที่บ้าน ทนายบอกฉันให้เก็บหลักฐานเยอะๆ เอาไว้ฟ้องพวกแกสองคนไง
มาเร็วสิเบมาช่วยฉันหน่อย เราต้องทำลายหลักฐานนะ ลบเลยเบ
อย่านะเฮ้ย
<laughs> ทีนี้เนี่ย แกก็ไม่มีหลักฐานละนางแอน
ขอบใจนะ ที่ช่วยทำให้ฉันเนี่ย มีหลักฐานเพิ่ม
เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ผมขอแนะนำตัวนะครับ ผมเป็นทนายที่คุณแอนเนี่ยว่าจ้างมาให้ทำเรื่องหย่ากับคุณเบนะครับ คลิปเก่าที่คุณแอนส่งให้ผมเนี่ยผมโหลดเก็บไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนคุณทั้งสองคนเนี่ยที่ทำร้ายคุณแอนเมื่อสักครู่นี้
เฮ้ย
ผมถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วครับ หลักฐานมัดตัวขนาดนี้เนี่ย คุณแอนสามารถฟ้องได้ทั้งคุณสามี แล้วก็ภรรยาน้อยทั้งคู่พร้อมกัน แบบนี้เนี่ยเรียกว่าสองเด้งเลยนะครับ
จะบ้าอะไรอีฟผมจะไปทำอะไรได้มันไม่ทันแล้ว
แกสองคนเนี่ย เตรียมเงินไว้เยอะๆล่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะไม่ประนีประนอมให้แกแม้แต่บาทเดียว แกไสหัวออกไปจากบ้านฉันนางอีฟ ส่วนแก ออกไปด้วยเหมือนกัน ออกไป
โอ้แอน
ฉันบอกให้ออกไปไง เล่นกับใครไม่เล่น